สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ FC พ.ต. ทุกคนนะคะ ตอนนี้ <laughs> ไอ้สมเกิ่บ โรจนะจัญไร เห็นได้ชัด มึงไปวิ่งเต้นเรื่องราวของมึงอะสิ โดนบ้าง ฮะ ไอ้สวนสัตว์ ฮะ ตอนนี้ตูเห็นน่ะ มึงอะเหมือนน่ะ สุนัขโดนเหยียบหางอะ ฮะ โดนน้ำร้อนลวกอะ ฮะ ที่มีคนชื่อนิรนามนะ ออกมาเล่นแทนคนที่มึงเรียกอะ จำเลย จำเลยอะนะ ฮะ เขามาปกป้องอะ จำเลยที่มึงพูดอะ ฮะ ยังมีการมาพูดเรื่องคดีน้องผลไม้ ฮะ ไร้สาระ ไม่มีมูลความจริง ฮะ โยงลงเขา จับมัน จับมัน เส้นขน มึงจะรู้ดีไปกว่าศาลนะ สวนสัตว์ชัดๆ อะมึงอะนะ ฝันอยากเป็นทนายร่วมคดีน้องผลไม้ ใฝ่สูง เก่งแต่ปาก ทนายกระจอกกระจอก ทำคดีให้ลุงสี่คดีอะ แพ้แม่งหมด ทุย เออ นะ สติแตก ฮะ พูดบอก เอ้ย ไอ้จำเลย ไอ้อีแถ อีเถิกนะ เออ สติแตก ฮะ มึงนั่นแหละสติแตก กูดูท่าทางมึงไม่ดีเลยนะ แถ แถทั้งนั้นเลยนะ ยิ่งโดนจัดหนักจากคนที่อยู่ข้างๆ ลุงป้า ฮะ ปกป้องลุงป้า ฮะ FC พ.ต. อะ มึงอย่าคิดว่าดูน้อยกว่ามึงนะ มึงจะบอกให้ คนรักลุงเฒ่าเป็นหมื่นนะ เกลียดเป็นแสน แต่คนเกลียดมึงอะทั้งประเทศ ไอ้สวนสัตว์ ไลฟ์ไป สายเข้าไป โทรหาคนโน้นคนนี้ กลบเกลื่อน โอ้โห นะ พอมีสายเข้ามาแล้ว หน้าแหยๆ เลย คงจะส่งข่าวอะไรที่ท่าทางจะไม่ดีแล้วพ่อเจ้า ฮะ เอ๋ หน้าแหยเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ ฮะ มีหน้ามาพูด หนึ่ง เพื่อนๆ นะ การที่มันน่ะออกมาโต้แย้งตอนนี้มันดิ้นจริงๆ นะ มันดิ้นคืออาการของมันนะ จะทำอะไรก็ได้ ให้ระบายออกมาจากความที่มันโกรธ มันแค้นที่มันโดนน่ะ นะ ที่เห็นน่ะนะ ดิ้นนะ ดิ้น มีคนปกป้องลุงป้า หนึ่งนะ ดิ้นนะ สอง เห็น FC ลุงป้า FC พ.ต. เหนียวแน่นนะ พยายามจะชักชวนให้ เออ เห็นไอ้จำเลยไหมอ่ะ หน้าดำคร่ำเครียด มันเล่นของ คือยกเอาข้อนี้มาบอกมันเล่นของ FC พวกเราถึงได้ติดตามเหนียวแน่นนะ ไม่ถอย คนเรานะ คนนะเว้ย ไม่ใช่วัวใช่ควาย ฮะ ไม่ใช่กินหญ้า ฮะ ไปคิดเอาหน่อยว่าทำไมคนน่ะ ที่เขาเป็น FC ถึงได้เหนียวแน่น ยิ่งแน่นยิ่งแฟนเข้าไป รู้เรื่องลึกเรื่องเยอะถึงได้แน่นเข้าไป มึงต้องคิดสิ ฮะ แถมยังจะมาดิ้นเรื่องที่ดิน สค 1 ที่ 4 ก อีกนะ ฮะ ไอ้นี่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยใช่ไหม ฮะ พอมีคนส่งข่าวมา คงจะส่งข่าวแล้วนะ ที่ 4 ก อ่ะ มีสิ่งประหลาดไปปักหลักอยู่อ่ะ เป็นกรมของที่ ด อ่ะ ฮะ มึงล่ะว่ามันคืออะไรล่ะ ฮะ ยังมีหน้ามาแถ บอกว่าจะออกหมายนะ อีก 2-3 วันคอยดูนะ จะมีหมาย จะมีหมาย ไอ้สวนสัตว์ มีหมายไปหาพ่อมึงอะดิ ฮะ กูจะหยาบคายจะเป็นไง ฮะ มึงไม่ชอบหยาบคายอ่ะ แต่มึงอะทำตัวให้คนมาด่ามึงหยาบคายอ่ะ ฮะ ใครคงทนไม่ได้หรอกที่จะไปพูดกับมึงดีๆ อ่ะ ขอพูดตรงนี้แหละนะ ดูอาการมันวันนี้ดูไม่ดีเลย ออกมาดิ้นเหมือนครั้งก่อนๆ ที่พอโดนหนักแล้ว ในความรู้สึกของมันคงคิดว่าโดนรังแก โดน FC ลุงป้า โดนยูทูบข้างกาย โดนมัน โดนรุมมันว่างั้นเถอะนะ อาการไม่ดีเลย แต่ยังออกมีหน้ามาแถมาดิ้น ยิ้มทั้งยิ้มทั้ง ถ้าเขาพูดถึงนะ น้ำตามันไหลข้างในอ่ะ เขาเรียกยิ้มทั้งน้ำตาตกในนะ ยังมีหน้าออกมาแถบอกว่ามันเด่น มันยังสุดยอดอย่างนั้น สุดยอดอย่างนี้นะ โอ้ย ไม่เคยเห็นคบ ไม่เคยพบเคยพานคนแบบนี้ ฮะ โทรไปหาเมียกลางไลฟ์เหรอ ฮะ มึงก็บอกแล้วว่าเมียมึงไม่ยุ่งกับโซเชียล ฮะ มึงจะกล่อมเมียมึงพูดยังไง มึงจะไปใส่ร้ายคนอื่นให้เมียมึงฟังว่ามึงเป็นเทวดา เมียมึงก็เชื่อสิ ใช่ไหม คนอะไรจัน สมกับนามสกุลมึงอะ ฮะ โรจนะจันไรอะ มึงอย่าเอานามสกุลข้างหลังมึงดูดีเลยนะ ฮะ โรจนะจันไรอะ มึงนั่นแหละ สมควรที่จะได้เป็นนะ ฮะ เอ๋ เอาโทรไปหาเมีย พอเมียจะพูดต่ออะไรที่มันแบบจะเข้าตัวไม่ดี รีบวางสายเหรอ สวนสัตว์เอ้ยนะ ฮะ แบบแม่เมียผมเนี่ย แม่พระแม่เจ้านะ ใครจะว่าอะไรก็ไม่โกรธไม่เกลียด ก็นั่นน่ะแหละ ฮะ มึงถึงได้เหมือนสวนสัตว์เข้าไปทุกวันไง ฮะ ใช่ไหม เอาเถอะนะ มึงจะแถอะไรก็แถไป มึงจะมาพูดอะไรให้ FC มึงมีความหวัง มึงก็พูดไปนะ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ มึงตกที่นั่งลำบาก มึงกำลังหาทางตั้งหลักอยู่นะ จะบอกให้ มึงอยากจะดิ้นก็ดิ้นไป มึงอยากจะแถก็แถไป มึงอยากจะทำก็ทำต่อไป แต่เราบอกให้มึงรู้ไว้ด้วย ถ้ามึงไม่หยุด มึงรอรับกรรมได้เลย เพราะทุกอย่างตอนนี้เห็นเป็น เห็นเป็นอะไรที่เขาเรียก เห็นเป็นทฤษฎีออกมาแล้วนะ เห็นเป็นภาคปฏิบัติออกมาแล้วว่าอะไรคืออะไรฮะ ที่ดิน 4 ก อ่ะ มึงยังจะมีหน้ามาแถมาพูดอีกนะ ว่าเป็นที่ดินที่ไม่มีหลักฐานไม่มีใบอะไรเลย ไอ้สวนสัตว์รู้ดีไปกว่าเขาอีก เจ้าของตัวที่ดินเขาอีกฮะ ที่ดินตอนนี้อ่ะมันมีเห็ดหินฮะ เห็ดหินที่ใช้ปูนทำมาปักหลักไว้แล้ว เก้าหลักฮะ แล้วมึงยังจะบอกว่าจะมีหมายมาอีกเหรอ หมายพ่องมึงอะดิฮะ หมายบ้านพ่องมึงอะดิฮะ มึงไปหน่วยงานไหน เขาถึงจะได้ออกหมายให้กับที่ที่เขามาปักหลักปักเลนแล้วอะ ไอ้สวนสัตว์เอ้ยนะ ตูเห็นน้ำหน้ามึงขึ้นไลฟ์วันนี้ กูอยากจะเอาเท้าเหยียบเหมือนเห็นมดอะฮะ เห็นมดอะ แต่ไม่ใช่ใจดำนะ มดตัวนั้นมันกัดคนไปทั่ว กัดจนคนติดโรคอะ มดที่แพร่เชื้อโรคอะฮะ ในโลกมนุษย์อะ ในโลกมนุษย์เนี่ยมันมีมดอะไรบ้างที่กัดแล้วคนเสียชีวิตอะ มึงนั่นแหละเป็นมดตัวนั้นอะฮะ จะกัดจะเหยียบ จะเหยียบให้ โอ้ย ให้ FC ฮะ ใครที่เห็นว่ามันเป็นจำเลยพิมพ์จำเลยจำเลยมา ในไลฟ์มันนะฮะ ตูนี่ล่ะ พิมพ์เท้า พิมพ์ตีนให้มึงฮะ พิมพ์หัวล้านให้มึง ไปดูฮะ มึงอ่าน มึงพูด มึงดูไม่ทัน มึงกลับย้อนไปดูได้เลย ตูนี่แหละส่งตีนให้มึงฮะ ส่งหัวล้านให้มึง ไปดูตัวเองหน่อย ดูสภาพ ฮะ บอกว่าตัวเองเนี่ย บอกว่าตัวเองนี่ดีเด่นหมดนะ นี่ขนาดน่าจะ ถ้าเปรียบเสมือนอะไรอะ อะไรสักอย่างหนึ่งคือ จุด แล้วก็จบนะ จะบอกให้